เรื่องที่น่าสนใจที่สุดในสัปดาห์นี้ก็เห็นจะเป็นการประชุม BRICS ที่เมืองคาซานประเทศรัสเซีย การประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นไปตามที่รัสเซียเป็นประธานของกลุ่ม BRICS นะครับ ก็เลยจัดประชุมที่รัสเซียกัน แต่มันมีสัญญาณ มีนัยยะทางการเมืองที่จะต้องจับตาไว้ก็คือว่าการประชุมครั้งนี้ทำให้ดูเหมือนกับว่ารัสเซียเนี่ยได้พันธมิตรแวดล้อมเต็มไปหมดนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรับหุ้นส่วนใหม่นะว่าที่สมาชิกของ BRICS ซึ่งในนั้นรวมถึงไทยนะครับมีหลายประเทศเลย ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับพวกที่ ขอสมัครเป็นสมาชิก BRICS หรือว่าได้รับการเชื้อเชิญให้เป็นหุ้นส่วนและเตรียมที่จะเป็นสมาชิกเต็มตัวแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่เรียกว่า global south หรือว่าพวกซีกโลกใต้นะครับไม่ได้หมายความว่ามีพื้นที่ตั้งอยู่ในซีกโลกใต้เท่านั้นนะครับแต่หมายความว่าประเทศพวกนี้เป็นประเทศกำลังพัฒนาเป็นประเทศที่ยังไม่รวยเหมือนพวกซีกโลกเหนือหรือว่า global north นะครับ ก็อย่างที่บอกไปมันไม่ได้หมายความว่าเป็นที่ตั้งอย่างเดียวนะครับไม่ได้หมายความว่าประเทศนั้นอยู่ทางใต้ของ เส้นศูนย์สูตรนะฮะแบ่งกันอย่างนี้ง่ายๆกันแล้วกันหรือว่าอยู่ทางเหนือของเส้นศูนย์สูตรอย่างเช่นยุโรปหรือว่าสหรัฐอเมริกาแต่มันหมายความว่าประเทศพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วที่กำลังพัฒนาเนี่ยอยู่ในซีกโลกใต้นะก็เรียกกันหลวมๆเรียกกันแบบง่ายๆไปก่อนนะฮะแต่มันก็ดูเหมือนเป็นอย่างนั้นจริงๆปรากฏว่าซีกโลกใต้เนี่ยก็เข้ามาเป็น พันธมิตรของ BRICS กันเต็มไปหมดโดยเฉพาะการประชุมที่คาซานทางนี้ทำให้ดูเหมือนว่าทุกคนมารุมเร้ามารุมมาตุ้มรัสเซียนะครับผมเป็นปูตินนี่ผมชื่นใจมากนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่ารัสเซียที่ถูกโดดเดี่ยวมานานโดยการนำโดยชาติตะวันตกที่ทำมาตรการ sanction หรือว่าคว่ำบาตรต่างๆเนี่ยพยายามที่จะโดดเดี่ยวรัสเซียแต่การประชุมที่คาซานครั้งนี้มันทำให้รัสเซียดูเหมือนว่าไม่ถูกโดดเดี่ยวนะครับรัสเซียไม่ได้เดินเดียวดายแถมยัง ใช้โอกาสนี้นะครับปูตินเรียกร้องอะไรหลายๆอย่างที่เป็นการเซตมาตรฐานใหม่ของโลกนะครับอย่างเช่นเรียกร้องให้มีการตั้งตลาดสินค้าโภคภัณฑ์โลหะ เรียกร้องให้มีการตั้งระบบการเงินใหม่นะครับ คือ2อย่างนี้มีการเรียกร้องมาสักพักหนึ่งแล้วโดยเฉพาะการเซตระบบการเงินใหม่ ยุตินะฮะหรือชะลอการใช้อย่าเรียกว่าชะลอเลยเรียกว่าผ่อนการใช้เงินดอลลาร์ให้มันถึงจุดที่ไม่ต้องใช้กันแล้วเรียกว่าล้มเงินดอลลาร์พูดง่ายๆ BRICS นะครับโดยเฉพาะรัสเซียกับจีนนี่ทำเรื่องนี้มานานแล้วเพื่อที่จะยุติอิทธิพลของสหรัฐและชาติตะวันตกอีกอย่างคือเรียกร้องให้ตั้งตลาดโภคภัณฑ์ทั้งตลาดธัญพืชนะตลาดพวกข้าวพวกข้าวสาลี โดยกลุ่ม BRICS ด้วยกันเอง แล้วก็มีการเรียกร้องให้ตั้งนะครับคราวนี้ตั้งตลาดโภคภัณฑ์พวกโลหะ คือการเซตระบบใหม่เนี่ยระบบการค้าใหม่เนี่ยส่วนหนึ่งนะครับเป็นการล้มล้างอิทธิพลตะวันตกในการผูกขาดสินค้าโภคภัณฑ์ ผูกขาดการเป็นเจ้าตลาดพวกนี้ทั้งที่ชาติตะวันตกเนี่ยไม่ใช่ผู้ผลิตรายใหญ่ของโลก ซึ่ง BRICS เนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้ผลิตอาหารรายใหญ่ของโลกนะเราพูดถึงเรื่องตลาดโภคภัณฑ์ธัญพืชก่อนประมาณ 48% เนี่ยนะครับของอาหารของโลกเนี่ยผลิตในกลุ่ม BRICS โดยเฉพาะรัสเซียเนี่ยเป็นผู้ผลิตข้าวสาลีรายใหญ่ของโลก จีนเนี่ยเป็นผู้ผลิตข้าวนะข้าวเจ้าที่เรารับประทานกันอยู่ในเมืองไทยเนี่ยรายใหญ่ของโลก ส่วนไทยเนี่ยซึ่งได้เป็นหุ้นส่วนและว่าที่สมาชิกพูดง่ายๆเป็นผู้ผลิตว่าผู้ส่งออกข้าวอันดับ 2 ของโลกนะครับ ส่วนอินเดียเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับ 1 ของโลก พูดง่ายๆตอนนี้ BRICS เนี่ยคือมหาอำนาจผู้ผลิตข้าว ผู้ผลิตอาหารของโลก อย่างน้อยก็พวก staple food ก็คือพวกข้าวพวกแป้งอะไรพวกนี้ นี่คือสิ่งที่ BRICS ผูกขาดอยู่ตอนนี้ แล้วทำไม BRICS จะต้องไปเอาอาหารของตัวเองเอาผลิตภัณฑ์ของตัวเองไปใส่ไว้ในตลาดโภคภัณฑ์ตะวันตกด้วย นี่คือการต้องเซตระบบของตัวเอง ประกาศอิสรภาพของตัวเองนะครับ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยจะมีการกำหนดใช้เงินตราของตัวเองในอนาคต ลดการใช้ดอลลาร์เพราะว่าการใช้ดอลลาร์เป็นส่วนสำคัญในการ ซื้อขายในตลาดโภคภัณฑ์ที่ชี้นำโดยตะวันตกนะครับนี่เป็นการล้างระบบใหม่เลยปูตินเนี่ยใช้โอกาสนี้ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าใครไม่ตามข่าวก็อาจจะเห็นว่าเป็นการเรียกร้องระบบใหม่นั่นเอง แต่ว่าปูตินแล้วก็ BRICS นะครับรวมถึงจีนเนี่ยเรียกร้องเรื่องนี้มานานแล้ว ให้เซตระบบการค้าโลกใหม่ ระบบการเงินโลกใหม่นะครับไอ้ระบบการค้าเนี่ยมันเซตง่ายกว่า เพราะว่า BRICS นะครับพื้นฐานของ BRICS นะครับเผื่อคุณไม่รู้นะผมย้ำอีกครั้ง BRICS ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อความร่วมมือทางการค้าเป็นหลัก สมาชิกหลักก็คือบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน แล้วก็แอฟริกาใต้นะครับ ประเทศพวกนี้เป็นประเทศผู้ผลิตสินค้าโภคภัณฑ์หลักของโลกบราซิลเนี่ยนะครับเป็นผู้ผลิตถั่วเหลืองอันดับต้นๆของโลก ถั่วเหลืองเนี่ยเป็นสินค้าสำคัญ เป็นผลิตภัณฑ์การเกษตรที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของโลกนะครับ ยกเว้นข้าว เพราะว่าเป็นสิ่งที่เอาไปใช้ผลิตอาหารสัตว์ ผลิตน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันพืชนะแต่ที่สำคัญก็คือผลิตอาหารสัตว์ ประเทศที่บริโภคเนื้อสัตว์มากๆ ก็ต้องพึ่งพาถั่วเหลือง ประเทศอะไรที่พึ่งพาการผลิตเนื้อสัตว์มากก็ประเทศพวก global north หรือประเทศพวกพัฒนาแล้วที่พูดนั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อประเทศ BRICS นะพวก global south ผูกขาดการผลิตอาหารสัตว์ มันย่อมต้องมีอำนาจบงการด้วย ไม่ใช่ว่าส่งออกอย่างเดียวนี่คือที่มาในการรวมหัวกัน เพื่อที่จะต่อรองนะเพื่อที่จะสร้างระเบียบการค้าการเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่นะครับบราซิลนี่เป็นมหาอำนาจด้านถั่วเหลือง รัสเซียเป็นมหาอำนาจด้านข้าวสาลีนะครับแล้วก็เมื่อก่อนนี่มียูเครนด้วยตอนนี้ก็โซนเซกันไปเพราะว่าสงคราม รัสเซียนอกจากเป็นผู้ผลิต ข้าวสาลีอันดับต้นๆของโลกแล้วยังเป็นเจ้าของสินค้าโภคภัณฑ์อันดับต้นๆของโลกนะพวกแร่โลหะมีค่ารวมถึงทองคำก๊าซธรรมชาติอะไรพวกนี้ก็เป็นอยู่ใน อาณาบริเวณอิทธิพลของรัสเซียประเทศต่อมาคืออินเดียอันนี้เป็นประเทศนะที่บริโภคอาหารอันดับต้นๆของโลกคือนอกจาก BRICS เนี่ยนะครับจะเป็นผู้ผลิตอาหารอันดับต้นๆของโลกในประมาณ 42% ของโลกเมื่อกี้ผมพูด 48 ขอไปนะครับประมาณ 42% ของอาหารทั่วโลกเนี่ยผลิตในกลุ่ม BRICS นะครับแต่ BRICS เนี่ยยังบริโภคอาหาร 40% ของโลกด้วยนะพูดได้เกือบครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียวพูดได้ง่ายคือโลกของ BRICS เนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวเองทำเองกินเองแล้วทำไมจะต้องไปอยู่ภายใต้อิทธิพลอื่นนะครับอินเดียเนี่ยพูดง่ายๆอินเดียผลิตอะไรหลายอย่างครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องบริโภคในอินเดียเป็นผู้บริโภคอันดับต้นๆของโลกเรื่องนี้ดังนั้นเนี่ยอินเดียจึงเป็นประเทศที่ไม่ยอม ทำตามชาติตะวันตกที่จะคว่ำบาตรรัสเซียเพราะว่าอะไรต้องนำเข้าสินค้าโภคภัณฑ์จากรัสเซียปริมาณมหาศาลดังนั้นรัสเซียกับอินเดียเนี่ยขาดกันไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าเป็นสมาชิก BRICS เท่านั้นอินเดียแล้วอันนี้เป็นจีนนะครับจีนอย่างที่บอกก็เป็นผู้ผลิตข้าวอันดับต้นๆของโลกนะผลผลิตเกษตรของจีนนับวันยิ่งพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าจีนเนี่ยมีศักยภาพในการทำการเกษตรที่มีผลผลิตสูงนะมีการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์สูงไม่ใช่เพื่อที่จะส่งออกแต่เพื่อเลี้ยงตัวเองเป็นหลักที่เหลือก็ส่งออกสิ่งสำคัญของจีนก็คือก็สร้างเสถียรภาพในประเทศสิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างเสถียรภาพในจีนคือประชาชนต้องอยู่ดีกินดีต้องมีอาหารเพียงพอดังนั้นจีนให้ความสำคัญเรื่องนี้มากมาที่เซาท์แอฟริกานะครับแอฟริกาใต้ตัว S ข้างหลังของ BRICS เป็นผู้ผลิตสินค้าโภคภัณฑ์อันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะโดยเฉพาะพวกทองพวกเพชรนะครับอันนี้เป็นสินค้าหลักของแอฟริกาพูดง่ายๆนะครับ BRICS นี่คือผู้ผลิตของกิน และของใช้แก๊สนะรวมถึงของใช้ฟุ่มเฟือยพวกทองพวกเพชรแต่มันไม่ใช่ฟุ่มเฟือยที่เดียวไอ้ทองเพชรเนี่ยมันเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ซึ่งเอาไว้มีมูลค่าตัวเองเอาไว้อิงกับเงินตราก็ได้เอาไว้แลกเปลี่ยนก็ได้นะครับเป็นสิ่งสำคัญในการ ค้ำจุน ระบบเศรษฐกิจของโลกอันนี้ BRICS เนี่ยใหญ่ขนาดนี้แล้วก็อย่างที่บอกก็คือรัสเซียก็ต้องสนับสนุนให้เกิดระเบียบโลกใหม่นะอีกประการหนึ่งที่รัสเซียต้องทำอย่างนี้นะปูตินต้องออกมาเรียกร้องให้เซตระบบใหม่อย่างงู้นอย่างนี้ก็เพราะว่าตัวเองถูก sanction ถูกคว่ำบาตรจากโลกตะวันตกจึงต้องใช้ระบบของตัวเองเลิกใช้ดอลลาร์เพราะดอลลาร์เป็นอาวุธที่สหรัฐอเมริกาใช้ลงโทษประเทศที่ไม่ทำตามวาระของตัวเองไม่ทำตามผลประโยชน์ตัวเองก็จะใช้ระบบการเงินที่อิงกับดอลลาร์เนี่ยลงโทษประเทศนั้นนะรัสเซียก็โดนไปเพราะรัสเซียโดนปุ๊บเนี่ยเรื่องนี้เป็นดาบสองคมนะครับตอนที่รัสเซียรุกรานยูเครนเนี่ยชาติตะวันตกก็รวมหัวกันผลักรัสเซียออกไปจากระบบการเงินที่อิงกับดอลลาร์เรื่องนี้เป็นดาบสองคมยังไงหนึ่งก็คือว่าไอ้คมแรกเนี่ยมันฟันที่รัสเซียรัสเซียก็เจ็บปวดไปเพราะว่าไม่สามารถที่จะค้าขายด้วยระบบการเงินของชาติตะวันตกซึ่งมันเป็นระบบโลกได้แต่คมที่สองเนี่ยมันฟันลงไปที่ชาติตะวันตกด้วยกันเองมันทำให้โลกนะเห็นว่าเฮ้ยชาติตะวันตกเนี่ยนะเวลา ทำอะไรไม่ตามใจพวกนั้นนะก็พร้อมที่จะโจมตีเราได้ โดยใช้การระบบการเงินที่พวกนั้นมันเซตมา พวกชาติ global south นะครับซึ่งตอนนี้ไปเข้าข้าง BRICS เนี่ยเห็นว่าเราอยู่เฉยๆอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ไม่งั้นวันดีคืนดี เราไม่ทำตาม agenda หรือวาระที่ชาติตะวันตกต้องการนี่เดี๋ยวโดนลงโทษนะฮะซึ่งปกติมันก็มีการลงโทษด้วยระบบนี้กันอยู่แล้วนะครับเล็กๆน้อยๆนะก็พอถูไถทนๆกันไป แต่ตอนรัสเซียโดนเนี่ยนะครับเริ่มมองเห็นแล้วว่าไม่ไหวแล้วเว้ยมันจะต้องมีระบบสำรองสำหรับพวกเราบ้างไม่งั้นซวยนะรัสเซียนี่อยู่ได้เพราะว่าสินค้าโภคภัณฑ์เยอะเลี้ยงตัวเองได้ ระบบเศรษฐกิจรัสเซียไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามีพวกคลัง สินค้าโภคภัณฑ์เยอะนะ reserve พวกแก๊สนะพวกทอง พวกเพชรพวกและกำลังการผลิตธัญญาหารเยอะนะครับแต่ระบบเศรษฐกิจไม่ได้ใหญ่นะอันนี้กลับมาที่ประเทศเล็กประเทศน้อยก็มองแล้วว่าโอกาสที่จะโดนเล่นงานนี้มันมีเราต้องไปเซตระบบใหม่ ใครเป็นผู้นำการเซตระบบใหม่ คือ BRICS นั่นเองครับ BRICS เนี่ยนะแม้ว่าจะเป็นองค์กรด้านการค้าเป็นการรวมตัวด้านการค้านะครับอย่างที่บอกไปเป็นพวกผู้ผลิตสินค้าหลักๆของโลกทั้งนั้น แต่ว่าเขาก็มีการระบุไว้ในวาระของเขาด้วยว่า เป็นเวทีหารือเรื่องการเมืองด้วย แต่ว่าแนบไว้ด้วยว่าหารือเรื่องการเมืองที่กระทบต่อการค้า ถามว่าเรื่องอะไรบ้างที่ไม่กระทบกับการค้านะครับ เรื่องอะไรบ้างที่ไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่มีครับ ทุกอย่างมันถูก politicize หรือว่าทำให้เป็นการเมืองหมด โดยเฉพาะกรณีรัสเซียนะฮะถูกการค้าเศรษฐกิจใช้เป็นอาวุธโจมตีก็คือใช้เป็นอาวุธทางการเมือง ดังนั้นเรื่องการค้าและเรื่องเศรษฐกิจก็คืออาวุธทางการเมืองอย่างหนึ่ง นั่นเอง BRICS เนี่ยมีเป้าหมายนะครับเฉพาะหน้าด้วยการป้องกันตัวเองอย่างนี้ เป้าหมายระยะไกลก็คือต้องการสร้างระบบระเบียบโลกใหม่นะครับคราวนี้เขาก็พูดเหมือนกันนะฮะปูตินก็พูดว่าเราจะต้อง set new world order นะ world order ใหม่ ไม่ใช่ order หรือระบบระเบียบที่มันชี้นำโดยชาติตะวันตก แต่ว่าต้องเป็น order ที่เราทุกคนนะมีส่วนร่วมกันผลักดัน คือทุกวันนี้นะครับหลังการสิ้นสุดของสหภาพโซเวียตเนี่ย มีการฝันเฟื่องกันว่าโลกเราจะมีระบบเดียว มีระเบียบเดียวที่ชี้นำด้วยประเทศเสรีนิยมประชาธิปไตยอย่าไปหลงติดกับคำว่าประชาธิปไตยนะครับ มันฟุ้งเฟื่องเหมือนกันในคำนี้มันเป็นคำหากินของชาติตะวันตกเหมือนกันเอาจริงๆแล้วระบบประชาธิปไตยเนี่ยของโลกตะวันตกตอนนี้ก็เน่าเฟะมาก เพราะว่าถูกแทรกแซงโดยระบบล็อบบี้นะโดยเฉพาะอเมริกาในระบบล็อบบี้ยิสก็คือการติดสินบนอย่างถูกกฎหมาย โดยกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมือง ถามว่ามันเป็นประชาธิปไตยตรงไหน อันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่เราเดี๋ยวไปคุยกันคราวหน้านะครับคราวต่อไประบบเสรีนิยมทางการเมืองที่ชี้นำโดยชาติตะวันตกเนี่ยมันเหมือนจะดี แต่นานๆไปมันเริ่มเน่า มันเริ่มเซาะ มันเริ่มมีสนิมนะครับมันเริ่มไม่น่าเชื่อถือ เพราะว่าหลายประเทศเอาคำคำนี้มาโจมตีประเทศที่ไม่ทำตามผลประโยชน์ของตัวเอง แล้วไม่มีการตั้งองค์กรซึ่งขึ้นมาเพื่อควบคุมออเดอร์หรือว่าระเบียบของโลกก็คือ G7 G7 ก็เต็มไปด้วยประเทศตะวันตกทั้งนั้น มีญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นประเทศตะวันตกประเทศหนึ่งก็แล้วกันแม้ว่าจะอยู่ในเอเชียแต่ว่ามีค่านิยมแบบเดียวกับชาติตะวันตก G7 ตอนนี้นะครับเมื่อก่อนเนี้ย G7 เป็นคน set agenda คือเซตวาระของโลกว่าจะเดินไปทางไหน จะต้องเดินไปตามโลกตะวันตกนะ ประเทศไทยทำอย่างนี้ไม่ได้นะ หรือมีรัฐบาลแบบนี้ใช้ไม่ได้ อยู่ต้องมีรัฐบาลแบบนี้นะฮะประเทศไทยก็ต้องทำตามนะต้อยๆเลยนะทั้งที่เราก็กัดฟันกรอดกรอดว่าเฮ้ยผลประโยชน์ของเราสูญเสียไป แต่ถ้าไม่ทำตามมาเนี่ยเราก็ต้องเสียผลประโยชน์มหาศาลกว่านั้นนะนี่คือความเสียหายที่เกิดจากการที่จะต้องทำตามระเบียบโลกที่เซตโดยตะวันตกเท่านั้นนะ G7 ตอนนี้นะครับด้อยพลังลงไปมากแล้ว GDP อะไรต่างๆนะรวมถึงการบริโภคเนี่ยด้อยกว่า BRICS แล้วนะครับ ถามว่าประเทศไทยจะต้องตาม G7 ไหม ไม่ต้องแล้วครับ นี่เป็นเหตุให้ประเทศไทยจะต้องไปจอยกับ BRICS นะครับ คุณจะไปจอยกับประเทศที่กำลังซื้อลดลง GDP ลดลงทำไม คุณก็ต้องไปจอยกับประเทศที่มีกำลังซื้อสูง มี GDP สูง ผมจะยกตัวอย่างเทียบเคียงให้ง่ายๆ เป็นตัวเลขเมื่อปี 1995 ช่วง peak เลยของ G7 GDP ทั้งหมดของ G7 เนี่ยคิดเป็น 44.9% ของทั้งโลกกำลังซื้อของอันนี้GDP ก่อน GDP ก่อน GDP รวมกับกำลังซื้อนะครับ 44.9% ของทั้งโลก ส่วนประเทศ BRICS ตอนนั้นยังไม่มีนะครับ ปี 1995 16.9%ก็คือประเทศที่เป็นในอนาคตจะเป็นสมาชิก BRICS เนี่ยปี 1995 มีสัดส่วน GDP กับกำลังซื้อทั้งโลกเนี่ยแค่ 16.9%ตัดมาปี 2023 ตัวเลขล่าสุด ตอนนี้กำลังซื้อและ GDP ของ G7 เหลือแค่ 29.9%ส่วนกลุ่ม BRICS นะครับเกิดขึ้นมาแล้ว ทั้งกลุ่มเนี่ย GDP และกำลังซื้อ 32.1%ของทั้งโลก ถามว่าคุณจะไปอยู่กับฝ่ายไหน คุณก็ต้องไปอยู่กับฝ่ายที่มันใหญ่ขึ้นสิครับ แล้วเป็นฝ่ายที่กำหนดวาระสอดคล้อง มีผลประโยชน์ร่วมกันกับเรากับไทยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกลุ่ม BRICS เนี่ยมีเป้าหมายนะครับในการค้าแบบเดียวกับไทย คือสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ ไทยเราเป็นมหาอำนาจค้าข้าวนะครับ คือในการประชุมครั้งนี้มีคนบอกว่าสมาชิกว่าที่สมาชิกใหม่ของ BRICS เนี่ยมีเอกลักษณ์อย่างงู้นอย่างนี้ในด้านการเศรษฐกิจมีคนเขียนว่าประเทศไทยนี่มีเป็นมหาอำนาจด้านการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็cuisine แล้วก็เรื่องอาหารนะครับ ซึ่งผมก็เห็นแล้วมันตลกไปนิดนึงนะครับ ถ้าเอาเรื่องนี้ขึ้นมา แต่ว่าไทยก็มีชื่อเสียงเรื่องอาหารแล้วก็การท่องเที่ยวจริง แต่สิ่งที่ไทยเป็นมหาอำนาจจริง ๆ คือกลายเป็นมหาอำนาจด้านข้าว ไทยผลิตข้าวนะพวก global north กิน wheat ก็คือข้าวสาลี พวก global south กินข้าวนะนั้น global south ใครเลี้ยงประเทศไทยเลี้ยงนะครับ ดังนั้นไทยจะไปเข้ากับใครนะครับ ไทยก็ต้องไปเข้ากับ BRICS สิครับนะมีวาระสอดคล้องกัน มีเป้าหมายร่วมกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นประเทศคนชั้นกลางเหมือนกันนะฮะเป็นประเทศกำลังพัฒนาเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่รวยทั้งที่มีทรัพยากรขนาดนี้เราก็ต้องช่วยกันรวยใช่ไหมครับเราเป็นประเทศเล็กแล้วเราไปเข้าแต่ G7 เนี่ย คุณคิดว่าเขาจะมาช่วยเราเหรอนะ เหมือนคนชั้นกลาง ไปอยู่ในดงคนรวยเขาก็ไม่มองเราอยู่แล้ว เราก็มาอยู่ในย่านคนชั้นกลางด้วยกันสิครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีเป้าหมายร่วมกันค้าขายร่วมกันสร้างระบบใหม่ขึ้นมาซึ่งมันเท่าเทียมกันทั้งโลก ไม่ใช่ระบบที่เอียงไป หาผลประโยชน์ของผู้ที่ตั้งระบบขึ้นมาอย่างเช่น G7 หรือระบบของระบบโลกตะวันตกนะครับตอนนี้โลกตะวันตกนะครับมันเข้าไปสู่ภาวะ post western ก็คือยุคหลังตะวันตกคือตะวันตกมันเสื่อมลงแล้วนะครับ มันไม่ได้เจริญลงมันเสื่อมลงนะ คุณค่าแบบตะวันตกมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ยั่งยืนตลอดกาลนะครับ คุณค่าค่านิยมใหม่ นะเป้าหมายใหม่ระเบียบโลกใหม่ของโลกควรจะเกิดขึ้นมาใหม่แล้ว นะอย่างที่ผมพูดค้างไว้ก็คือผมไม่ได้พูดว่าหลังการสิ้นสุดของโซเวียตแล้วมีการตั้งระบบเสรีนิยมทั่วโลกเนี่ยรวมถึง G7 เนี่ยมันเป็นความฝันเฟื่องว่าโลกจะมีระบบเดียว แต่มันไม่ได้บอกว่าระบบเดียวเนี่ยมันต้องเท่ากันหมดแต่มันเป็นระบบเดียวที่มีกระจุกอยู่แค่7ประเทศ G7 นะครับมันจะเท่าเทียมกันได้ยังไงใช่ไหมครับ ขณะที่ BRICS เพิ่งตั้งเนี่ยมันตั้งด้วย4ประเทศก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นแกนหลัก เวลาเราพูดถึงผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยเป็น ผลประโยชน์ที่เห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นผลประโยชน์แบบเดียวกันของคนส่วนใหญ่ทั้งโลกคือผู้ผลิตอาหารและสิ่งจำเป็นของโลกนะคือคนที่เห็นว่าเงินทองเป็นของมายาและข้าวปลาเนี่ยเป็นของจริง ขณะที่ G7 เนี่ยเขามองว่าเงินทองเป็นของจริงข้าวปลาไม่ต้องไปยุ่งกับมันเพราะเราผลิตไม่ได้ทั้งพวก BRICS นะครับเห็นไหมครับค่านิยมมันต่างกันแล้วนะ อันนี้ก็ทิ้งไว้นะครับเรื่องนี้ที่จริงมีอะไรให้พูดอีกเยอะนะครับอย่างเช่นเนี่ยผมทิ้งไว้อีกเรื่องก็เลยคือว่า BRICS ครั้งนี้ มันจะมีรอยร้าวอยู่ตรงที่ว่า ตุรกีเนี่ยอยากจะเข้า แต่ก็ยังเข้าไม่ได้มีข่าวลือนะจากสื่อเยอรมันคือบิลด์อ้างว่า อินเดียขวางตุรกีเพราะตุรกีเป็นสนับสนุนปากีสถานซึ่งเป็นศัตรูของ อินเดียนะแต่ทูตของตุรกีบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่คุณไปเอาข่าวนี้มาจากไหนนะครับเพราะตุรกีพยายามจะเข้าอยู่นะแต่ครั้งนี้มีการคุยเรื่องว่าตุรกีจะเข้าอีกประเทศหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องนี้คือเวเนซุเอลาพยายามจะเป็นสมาชิกของ BRICS นะครับแต่ว่าบราซิลขวางไว้ โดยที่รัสเซียแสดงความเสียดายอย่างมากนะครับแต่ว่าบอกว่าเราจะไปขัด บราซิลไม่ได้ซึ่งเป็นสมาชิกหลัก นะซึ่งมีอำนาจวีโต้ได้นะครับ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการที่เป็นปัญหาภายในภูมิภาคลาตินอเมริกาเองซึ่งมันจะช่วยจะเป็นตัวฉุดรั้งให้ BRICS เนี่ย ไม่สามารถเป็นเอกภาพได้ในระยะเวลาใกล้นะครับต้องไปแก้ปัญหาภูมิภาคก่อนที่สำคัญก็คือภูมิภาคลาตินอเมริกาเนี่ยเขา กระเสือกกระสนเนี่ยจะเป็นสมาชิก BRICS กันหลายประเทศแต่ว่าเพราะว่าความขัดแย้งภายในด้วยแล้วก็ในลาตินอเมริกาเนี่ยเป็นอาณาเขตอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาด้วยไม่สามารถที่จะ ปล่อยให้เข้า BRICS ได้อย่างง่ายดายนะครับอันนี้ก็ต้องจับตาดูกันไปว่า BRICS เนี่ยจะหาความ เป็นเอกภาพภายในพวก global south หรือว่าประเทศกำลังพัฒนาได้หรือไม่นะถ้าหาได้มันจะทำให้ BRICS นี่มีศักยภาพสูงมากนะครับแล้วก็สามารถต่อรองอย่าเรียกว่าต่อรองเลยนะ ต้านทาน ชาติตะวันตกได้มากนะฮะส่วนรัสเซียเนี่ยนะครับ ก็ได้ผลประโยชน์ไปผลพลอยได้แปลว่า มีกำลังใจขึ้นว่าเราไม่ได้อยู่เดียวดายนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของรัสเซียไปไม่ได้เกี่ยวกับเรานะครับเอาละครับปิดท้ายนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญต่ออนาคตของประเทศไทยนะครับอย่าคิดว่าการเข้า BRICS เนี่ยเป็นแค่ การเข้ากลุ่มทางการค้าอะไรนะครับหรือว่า เป็น แค่สัญลักษณ์ ทางเศรษฐกิจนะฮะแต่ว่าในอนาคตมันจะเป็นกลุ่มที่เซตระบบทั้งโลกแล้วระบบที่โลกมีในอนาคตในระยะเวลาอีกไม่นานเนี่ยมันจะมี2ระบบคือระบบตะวันตกกับระบบของ Global South ไทยได้เลือกระบบของ Global South แล้วระบบตะวันตกเราพยายามหาบางคนมองในแง่ดีว่าไอ้ประเทศที่เข้าเป็นหุ้นส่วนหรือว่าที่สมาชิกเนี่ยพยายามที่จะถ่วงดุลทางการเมืองระหว่างตะวันตกกับฝ่ายรัสเซียจีนอะไรพวกนี้มันก็เป็นไปได้นะมันก็มีส่วนแต่ส่วนสำคัญก็คือว่าเราก็ต้องเข้ากลุ่มที่เป็นกลุ่มผลประโยชน์เดียวกับเราแล้วก็เป็นกลุ่มที่สามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยต่อรองกับตะวันตกได้นะเราเป็นประเทศไทยประเทศเดียวต่อรองกับใครไม่ได้ชาติตะวันตกขยี้ตายเลยนะพอเราเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บเราก็เหมือนก็มีคนช่วยร้องตะโกนให้เราเวลาเรามีเรื่องอะไรนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นแนวโน้มสำคัญของเวทีการเมืองโลกนะครับมันไม่ใช่แค่การค้ามันเป็นการติดอาวุธที่การค้าเพื่อสร้างระบบระเบียบโลกขึ้นมาใหม่อีกไม่นานนะครับเราจะเห็นระเบียบโลกที่มันเป็นระบบหลากหลายนะครับระบบหลายดุลขึ้นมาซึ่งคนที่เสียใจที่สุดเศร้าที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกาเพราะว่าสหรัฐอเมริกาต้องการสร้างประเทศที่มันมีดุลเดียวสร้างโลกที่มันมีดุลเดียวสหรัฐอเมริกาพยายามที่จะบอกโลกว่าเรามีดอลลาร์เราซื้อทุกอย่างได้แต่เงินซื้อทุกอย่างไม่ได้เพราะว่าบราซิลรัสเซียจีนอินเดียจีนและเซาท์อเมริกาเซาท์แอฟริกานะครับแอฟริกาใต้บอกไว้แล้วว่าเราคุณมีดอลลาร์ซึ่งคุณพิมพ์เองได้ไม่จำกัดแต่เราไม่ซื้อเราไม่ใช้ดอลลาร์ของคุณสักอย่างเราไม่ใช้ดอลลาร์ของคุณเราก็ไม่อดตายเพราะเรามีอาหารและมีสินค้าโภคภัณฑ์เราอยู่ได้นี่คือการทำลายระบบโลกที่สหรัฐพยายามที่จะผูกขาดไว้เจ้าเดียวโดยใช้พลังของดอลลาร์ นะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเวลาในอนาคตต่อไปนะครับจะนานหรือไม่นานก็ต้องค่อยๆจับตาดูกันไปมันกรุงโรมไม่ได้สร้างวันเดียว BRICS ก็เช่นกันระบบระเบียบโลกใหม่ก็เช่นกันสร้างในวันเดียวไม่ได้นะครับแต่นี่คือการปูอิฐ ก้อนแรกๆนะไปสู่เส้นทางนั้นต้องจับตาดูกันต่อไปโดยเฉพาะผลประโยชน์ของไทยในฐานะ ว่าที่สมาชิกใหม่ของ BRICS ครับ